อ้ย รอบนี้ครับ รอบนี้ สุดยอดครับ รอบนี้สุดยอดมาก โอ้ย ได้ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งนะครับ นี่ โอ้โห ก็มีขี้เหงื่อนะ <laughs> นี่ครับ กุ้งสดๆ จากแม่น้ำนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราหาได้นะครับ ถ้าได้ก็จะได้กับข้าวไปในหนึ่งคาบนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อของอยู่ที่ตลาดนะครับ นี่ อันนี้คือหายังไม่ถึง 10 นาทีเลยนะครับ หายังไม่ถึง 10 นาทีนะ ก็ได้ประมาณสัก 50 บาทแล้วนะครับ นี่ ผมก็จะแช่น้ำไว้นะครับ โอ้โห นู่นครับผม ลงค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ลงลึกมากๆ เลย มาแล้วครับ ลม ทั้งลมทั้ง โอ้ย นี่ ถ้าลงลึกเราก็ได้กุ้ง กุ้งเยอะนะครับ ยิ่งลึกยิ่งเยอะ เพราะว่ากุ้งมันจะอยู่ในน้ำลึกนะครับ มันจะไปหาลี้ตามแหน มันเย็นเนาะ มันก็เลยลงไปอยู่ลึก เอา ถ้าปลาหนุ่มมานี่ เราเลือกจังได๋ซะ
เราเก็บน้ำสวยกันนี่เดียว แล้วมันก็ตักเอา โอ้โห เป็นนี่เอาเลย
เอาลง
มือลึกเอาเนาะ
โอ้โห นี่ครับ สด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 ๆ เลย ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะครับ นู่นครับผม ลมครับ หาสวนเอาเลย นี่ครับ ทั้งสลามไม้นะ นี่ก็เป็นสลามไม้นะครับ โอ้ ลมแรงอีหลี เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ ลมแรงเหมือนฝนจะตก บ่หลายเนาะ โอ้ย ลม
เอา
เมื่ออันซอนฝั่งไหนซะมื้อนะ
ฝั่ง
บาละกำเลย
คือกันเลย บ่ได้บ่ได้ ว่ามันนั่นก็ได้การคือกัน มีอยู่
โหลงไปแล้วครับลงไปแล้วลงไปแล้วครับ นู่น
เฮ้ย อย่างอื่นบ่อย่างอื่นไม่นุ่มมา เอาจังไว้ ได้กู
โอ้เหม็นแหน่เนาะ
ทั้งที่ยืนตรงนั้น <laughs> โอ้ ขาดกีบ
เลยเดี๋ยวเขาไปเก็บที่หลังกินเยอะนะ
เนาะ
เอาเทใส่สวิงนี่มันก็ฟูแล้ว นี่คือหาแป๊บเดียวเองนะครับ
ลง
โอ้ กุ้งของเราครับกุ้งของเรา ไปแล้วก็ลงไปหาต่อนะผมนู่น ต้องลงน้ำลึก ลงลึกครับลงลึกมากๆนะ เอาเสียงลงก็ได้นะครับเพราะว่าลมมันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เราต้องเขย่านะครับเขย่า
มาจำนี้ได้การวะ
โอ้ยการนี่เสถ้าได้บาทแล้ว เป็นกำเป็นกำหนึ่งสิ นี่ครับผมโอ้ยกุ้งดองขนาด
ปรุงจำที่คนยังบ่อยากมานะ
แม่
คนยังบ่อยากมา ฮะอีเราพวกกินละมือเลยจับ มือแล้วนี่
ที่มือแหละโอ้หาแป๊บเดียวนะครับหาแป๊บเดียวนี้ก็พอกินแล้วนะ โอ้โหเขิงโคงครับผม หาแป๊บเดียวนี่เขิงโคงเลย โอ้ยนี่ครับหาอยู่หากินหาง่ายๆนะครับ วิถีพานหมีนะครับหาอยู่หากินอยากกินกุ้งก็ลงมาซ้อนกุ้งนะครับอยากกินเนียวก็ลงมาหาเนียวอยากกินปลาก็ลงมาหาปลานะครับนี่ หาปลาก็จะอยู่ข้างในลึกๆภูเขานะครับผมอยู่ในป่าลึกๆเลย นะ
กวาดเห็นปากเขา
นี่ครับบรรยากาศนะ ในช่วงเย็นๆก็มาหาแคมปิ้งได้นะครับ แคมปิ้งรับลมเย็นๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าไฟป่าก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนะไฟป่าเยอะควันเยอะนะเสี่ยงต่อระบบทางเดินหายใจนะครับ โอ้ เขิงคลองนะผม หาบ่ถึง30นาทีนะครับได้ครึ่งคลองแล้วตอนนี้ ที่ได้ครึ่งคลองเพราะว่าขี้เหยอนะครับ ขี้เหยอเขิงคลองขี้เหยอเขิงคลองนะครับนี่ใบไม้เขิงคลอง ใบไม้เขิงคลองขี้เหยอเขิงคลองมันผมเรียกว่าขี้เหยอนะครับนี่ ขี้เหยอมันหลายนะครับแล้วก็นี่ จำพวกแหนนี้นะครับแหนนี้ก็ เอาไว้ตรงบริเวณนี้นะมารอบหน้าเราก็ค่อย มาหาตรงจุดนี้นะครับกุ้งมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงบริเวณนี้แหละ โห ลึกมากครับผมลึกมาก เพียงแอวเลยน้ำก็ <laughs> น้ำนี่ลึกมากครับประมาณเพียงแอว จุดนี้จะเป็นตลิ่งนะครับถ้าเลาะตรงนี้ไปก็ ประมาณโทมโหริมมือประมาณ3 เมตรนะครับน้ำอยู่ตรงบริเวณนี้นะ
ตักบ่ทัน เห็นเด็กเขานี่ได้อีกรายการนี่เห็นเด็กเขาบ่ได้
แดกกันนี่
เด็กมันโดดบ่ละมันเข้าไปเด็กเข้าไปบ่ได้นี่
สวิงมันใหญ่บอกเลย
มันฆ่า ฆ่าใหม่
นี่ครับ ดองพระรากนะผมกุ้งดองพระรากเลย เลือกได้อยู่บ่ดอนนี้ คือทำมาหลายคนเนาะหลายคนก็เอาไป
ไปโถให้
เถาะแล้วก็เลอะเก็บโอ้โห อันนี้มัน เก็บคนเดียวหาคนเดียวมันยากนะครับต้องมาหลายๆคน